สวัสดีค่ะพ้อกันกับป้ารุณค่ะมื้อนี้ในธีมทองกวาวว่าซั่นค่ะ <laughs> เจ๊อ้วนเมืองนี่ล่ะค่ะเจ๊อ้วนกับว่าเจ๊อ้วน วันนี้แม่ครัวรุ่นใหญ่ สวยสดใสน่ารักตุ๊ปุ๊ตุ๊ปุ๊ <laughs> ว่าได้ล่ะค่ะ แสดงว่าทีมป้าป้ากับหลานๆสีขึ้น
ขึ้นเติบอยู่ตัว
ขึ้นเติบอยู่เด้อค่ะเขาก็อยากแบบว่าจัดงานวันเกิดให้ลูกสาวเนาะค่ะ ลูกสาวสุดสวยของป้ารุณค่ะ งามบ่งามก็สร้างป้ารุณงามเอาเองก็ได้เนาะค่ะ นี่แหละค่ะ หลายปี หลายปีมากๆค่ะ ที่น้องดาวไปอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยเฮา ป้ารุณก็บ่มีโอกาสได้จัดงานวันเกิดให้ลูกค่ะ แต่ยังน้อยยังเล็กยังน้อยป้ารุณก็จัดทุกปีเนาะค่ะเฮาก็ร่วมตัวกันในกลุ่มพี่น้องค่ะ กลุ่มญาติมากินข้าวแลงหรือว่ามีเค้กมีหยังให้น้องตลอดค่ะ หลังจากที่ไปเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยค่ะป้ารุณเองก็บ่มีโอกาสเลยค่ะ ปีนี้ก็เลย จัดเต็มหน่อยค่ะคุณค่ะทางหลังเฮาเดี๋ยวป้ารุณพาไปชมบรรยากาศเนาะค่ะ ว่า เป็นจั่งใดแหน่เนาะค่ะ แล้วก็มีไผมาแหน่ค่ะ ทางด้านพุ่นค่ะป้าเจียว มือหมูกระทะ ทางพุ่นกะ
หมูกระทะตั้งแต่เมื่อวานแล้วปลารุ่นว่าค่ะกินวันเกิดหนูดาวสันก็เลยบ่ได้กินก็เลยมากินมื้อนี้ ก็เลยกินก่อนหมู่ค่ะย่านอัน
<laughs> ค่ะ
แม่นค่ะ
เพราะว่าหมู่เฮาก็ซ้ำบ่ได้กินข้าวเที่ยงเนาะก็เลยพากันหิวป้าเจียวก็เลยนำก่อนเลยค่ะพุ่น
ก่อนหมู่ค่ะ
กับน้องอ๋อมแอมค่ะ ลูกสาวอ๋อมแอม
ลูกสาวคนสวยของป้าอู้ค่ะ
อันนี้ก็ลูกสาวคนสวยของป้าอุหลานสาวคนสวยของป้ารุนเหมือนกันค่ะ <laughs> มีแต่ลูกสาวหลานสาวผู้หญิงค่ะ เดินเลย <laughs> ค่ะ มื้อนี้เฮามาในทีม สดใส คุณค่ะ เนี่ยแหละค่ะ น้องเคส สวยสวยคือกันค่ะ หนูเคส ถ้าหนูไปยืนติดกำแพงบ้านหนูป้าคิดว่า ฮะ
ขายต้นกล้วยอ่ะ โอ้ลุงเคสมันรอเลยค่ะเป็นใส่เสือลาย
เสือลายไฟซ้ายเฮากับสดใสค่ะ
ขอบคุณหลาย
เพราะว่าก็คือเก่าล่ะค่ะตามเก่ามื้อนี้เฮาจะขาดสร้างแอมเนาะค่ะสร้างแอมบอกว่า ไอ้ เพิ่นบ่ค่อยอันนี้ปานใดค่ะเพิ่นคุณนายคนสวยชุดเขียว <laughs>
คุณยายก็แบบ โอ้คุณยายสุดนอนอยู่ค่ะ
นี่ล่ะค่ะ
นอนเป่าเขาอยู่โซฟา
เฮา เนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาในแนว กองฟาง
คือเสียงเงาๆแท้
<laughs> น้องดาวคนสวย หนูดาว
จ๊ะ
หน้าว่างใดหนู
สวัสดีค่ะ
วันเกิดหนูหนูให้ของขวัญอะไรแม่
เอ้าแม่ต้องให้ของขวัญวันเกิดหนูแม่นบ่
ไม่ใช
หนูดาว
่
ฮะ
หน้าว่างใดหน้าสิมาอยู่บ่
ก็ต้องเป็นหนูให้ของขวัญแม่สิ
หนูเอิ้นอยู่เดะล่ะ แล้วบอกว่าจ้าจ้าจ้าซื่อๆฮะไอ้แพ้ว
ใครลูก อ๋อจ้ะ
เออค่ะปะอ้วนชุดแล้ว
ไอ้แพ้ว
เฮาก็พากันไปชวนเอื้อยแพรวเพิ่นแล้วค่ะ เอื้อยแพรวกับอ้ายบิ๊กเพิ่นแล้วค่ะ เพิ่นก็
แล้วบอกว่าจ้าจ้า
บอกว่าจ้า <laughs> จ้า <laughs> จ้า
จ้านี่จ้าบ่ฮู้จ้ามาหรือจ้าบ่มา
เออ
แต่ที่บอกบ่
มีไหมล่ะน้ำแดงนั่น
บ่
เคสแต่งยังไงก็สวย ขอบคุณนะคะไอ้ขวดอยู่ในบ้านค่ะ
มันแบบเอวเดี๋ยว
เอาพากันหิว อ๋อ แสดงว่าหมูย่างทั้งพุ่นสุกบ่ทัน ทั้งนี้หิวก่อน
เอาใส่เกี่ยวค่ะ ของแอมเลย
นางงามหิว
มีแต่ผู้หิวใส่ชุดงามๆแล้วมันเนี่ย
นางงามหิวค่ะ <laughs>
ป้าแถวน่ารักว่าสั่น ลุงพนมบ่อ่านไล่กลุ่มบ่จ้าว่าสั่น
อันนี้ล่ะค่ะ
คือบ่ใส่เสือไล่ มันบ่ไล่กู บักอ้วกคือบ่เตรียมพร้อม
เอาลุงพนมเราอยากเป็นคนเด่นเนาะ เด่นกว่าหมูได้ป่ะน่ะ
นี่ล่ะค่ะภาพบรรยากาศเรา
เป็นอะไรต้องไปอัปเดตตรงไหน
แม่ยายกับตาก็เพิ่นก็บ่อันนี้เนาะค่ะเพราะว่าเราก็แต่งกับข้าวกับน้ำไปให้เพิ่นแล้ว
คุณป้าแจ๋วสวยป้าอ้วนสวยที่สุดขอบคุณมากๆ
เพราะว่าเพิ่นก็บ่มานำหมู่นะค่ะ
สวยที่สุด
เธอแหลกได้ค่ะใช้ชุดเนี่ย
แม่ยายก็
อาอู้สวยค่ะ
กับยายทวดค่ะ นอนอยู่ในบ้านหลังสีน้ำเงินเนาะค่ะ หลังสีน้ำเงิน
ขอบคุณ FC อุ้ย
ค่ะบรรยากาศเรามื้อนี้ค่ะ
4,400 ท่านค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
อ่ะแล้วไม่มีใครปักลิงก์ขายตัวล่ะ
ได้แล้วบ่หนูแคท
ปิดเปิดไม่ด้วยเนาะ
นี่ล่ะค่ะ
หาตัวใหม่ <laughs> ตัวนั้นเขายึดแล้วซ่องน่ะ
หนูเป็นตาเฮ็ดได้บ่ คันบ่ได้ก็เอิ้นหาตัวช่วยลูก
<laughs> มันบ่ได้เฮ็ดหยังเลยมันอยู่ในห้องนี่เดียว
มาเฮ็ดให้หนูแหน่แป๊บหนึ่งว่าซั่นมันเปิดบ่ติดว่าซั่น เอา หนูอยู่ไกลเน็ตบ่ คันหนูอยู่ไกลเน็ตหนูมาทางพี่ เบิ่งนั่นล่ะค่ะ มื้อนี้จากเปลี่ยนจากเป็น แม่ครัวมาเป็นพ่อครัวค่ะ รัศมีทำได้ทุกอย่าง
สวัสดีจ้าทำทุกอย่าง
<laughs> มื้อนี้เพิ่นก็มาในมาดแบบสดใส <laughs> ได้ขอหาถือปลารุ่นบังคับค่ะ <laughs> มีหน้าที่ย่างบาร์บีคิว
พวกบอกที่เอานี่ตามมาเล่นกันนะ
ย่างบาร์บีคิวมีทุกแนวค่ะไส้กรอก
เอา
วันนี้บุฟเฟ่
เอามาหลานมาเล่นกองเฟียงเนี่ย
ถ้าอันไหนมันไม่ไหม้เอาออกด้วยครับ <laughs> อันไหนไม่ไหม้เอาให้อ้ำกิน <laughs> กำลังสิสุกหรอบ่เธอ
มันสิสุกแล้วซ้ำลูกซีนนี่สิสุก
สู้ลงมาเนี่ย
พริกเนี่ยเจ้าเจ้าเจ้าพริกเนี่ยอันนั้นชีสตัวนั้น
แล้วละ
ที่ตัวไหนล่ะ เอ๊ะ
อันนี้มันห่อนห่อนค่ะ
ห้องอันอีหนูนอนอยู่บ่
ไฟกำลังเข้าที่เข้าทางค่ะมื้อนี้คือเก่าล่ะค่ะเฮาก็ กินกันภายในครอบครัวเนาะค่ะ งานเลี้ยงเล็กๆปาร์ตี้เล็กๆเนาะค่ะ เอาขึ้นทีละหลายๆโลดเธออันบาร์บีคิวน่ะ แซ่บเด้เธอน้ำเธอน่ะ
นี่บ่
เออ
เฮาก็ว่าแซ่บ
นี่ค่ะ
อันเหลืองๆกลมๆเฮาก็ว่ามันแซ่บคือกัน
ชีส กลมๆน้อยๆบ่
บ่อันมันเป็นแทงสีเหลืองๆที่มันคือจังมันมีใสอยู่ทางในแม่อันนี้อยู่บ่
บ่บ่ ค่ะ เนี่ยแหละค่ะ สีสันคือหยังนี่ค่ะ อันนี้อาจจะเป็นเมนูหลักของทีมงานเฮาเนาะค่ะบาร์บีคิวเพราะว่าเป็นอิหยังที่กินแล้วมันมีทั้งผักผลไม้เนาะ แล้วก็ รู้สึกว่าจะกินดีแล้วก็แซ่บนำ <laughs>
เออตอนนี้กำลังจุดเทียน
นับไปเด้อนับไปเด้อ
เมืองพุงแม่ด้วย
เดี๋ยวสวย อาศัยละเพลงขึ้นละบอ
อันขอเพลงแม่วันเกิด
Happy birthday ขึ้นแน่ แล้วค่ะขี้โพออกแล้ว
โอ้ยหนาว
เอฟ
ใครที่เปิดเพลงให้เปิดให้เนี่ย
หมูเทปคนดนตรีหน่อยค่ะ
Happy birthday to you
เก่าอีกแล้ว อ่ะฟอนย้อนน้ำย้อนน้
กล้องมันสีย้อน
มันจะขอไทยให้มันเป็นฟอดไอ้ลาดมากขอไทยให้จะไปเต้น
แมนแมนแมน
เอามา ไปเต้น
มันสีฟ้อนแนวได้ละเวน
ไปหนาเวทีบนไป คุณไปไหนแม่ที่คุณ
อันไหนเมา
ไปคุณไปไหนแม่ที่
โอ้ยดนตรีอันนี้มันสิเป็นเพลงเป็น
ดับสามเทือละไฟก็ได้ลมแห้งแห้ง ไปเลยจ้า
เดี๋ยว
คน ว้า เจ้าภาพมันเกิดขึ้นมวนกับหมู
ใส่เต็มที่แล้วดิ ให้เพิ่นสักพัก
รับแล้วอีแม่
เอากระเป๋าซ้ำมัน นี่แหละลักษณะ
เปาค่ะมันมี
คุณแม่กับคุณลูกค่ะ
ไว้พ่อหนูอยู่
อ้าว
อ่ะไว้พ่อมา
ให้หนู จังไดล่ะ
จังไหนล่ะ
มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ตั้งใจ ตั้งใจ เฮ็ดงาน ตั้งใจเฮ็ดงานตั้งใจฝึกเอา ฝึกเอาหัดเอาขายของกันเลย ให้ค้าขายร่ำรวยแล้วก็ลูกค้าเยอะๆยิ้มสวยๆตลอด
ห้ามหน้าบูด
จ้า <laughs>
จ้า
จ้า
ขอบคุณทุกคำอวยพรค่ะ ขอบคุณทุกคำอวยพรค่ะ เค้กสวย
เค้กสวยโดยน้องอ่างเปาค่ะ น้องไปเลือกเอง
เค้กสวยได้น้องอังเปา
คุณแม่กับคุณลูกค่ะ เอาเต้นเต้นคุณแม่เต้น
อาเต้นบาน
เอาเต้นเต้น มาไอ้หนูเฮ็ดมาเต้นมาเต้น
เรียกว่าเป็น
มาเต้นแล้วเต้นเต้นเออ
Day to you Happy birthday to you
Happy
Happy birthday
เป่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เปาเสร็จแล้ว
ฟ้อนมานี่ เอามารุ่นสิฟ้อนมา เอามารุ่นฟังรุ่นฟาดฟังกับลูกสาวโอเคเคไปฟาดแม่
โอ้เก็บไปไหนล่ะ แม่โอ้ตัว
เขาเข้าไปแม่
ให้พ่อนุ่มมาถือให้
วันโลด
เอาฟาดฟาดฟาด
วันลุงงงกับแบบเซิร์นไทยน่ะ
นี่สามคนเป็นบ้า
อาหนูดาวเขินไปแล้ว
โอ้มันจะเอาเค้กไปเนี่ย
เออ
พอแล้วค่ะ
ค่ะ